สวัสดีครับ พบกับแจ็คนะครับ ก็มาถึง อี พี หก กันแล้วนะครับสำหรับการอธิบายเมนูของกล้อง Lumix G เก้า นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าของตัวเมนูที่เป็น Custom นะครับ ประแจ C นะครับ ตอนนี้อยู่ในหัวข้อของ Exposure นะครับ มันจะมี Exposure มี Focus นะครับ มี Operation Monitor แล้วก็ Display นะครับ แล้วก็ Lens แล้วก็ Other นะครับ คืออื่นๆอ่าผมเริ่มจากหัวข้อ Exposure ก่อนนะครับ กดเข้าไปนะครับนะในหัวข้อ Exposure นะครับ มันจะมาจบที่ Exposure Compose Reset นะครับอ่าเริ่มเลยนะครับ ไอ เอส โอ นะครับ Increment นะครับ ก็คือการตั้งค่าการปรับความถี่ของการตั้งค่า ไอ เอส โอ นะครับ ดูนะฮะ ถ้าผมเลือกเป็น หนึ่ง อี วี หรือว่า หนึ่ง Stop นี่ครับ ไอ เอส โอ Auto ใช่ไหมครับ ผมก็เลือก สี่ร้อย แปดร้อย อันนี้เขาเรียกว่า หนึ่ง Stop นะครับ ต่อมาถ้าผมเปลี่ยนล่ะ เปลี่ยนเป็น หนึ่งส่วนสาม อี วี หนึ่งส่วนสาม Stop นะครับ มันก็จะมีช่องว่างของ ไอ เอส โอ เพิ่มขึ้นนะครับ ดูนะฮะนะผมใช้นิ้วทัชสกรีนนะครับ มี สี่ร้อย หกร้อยสี่สิบ แปดร้อย นะครับ เห็นไหมอ่า นะครับ แสดงว่าถ้าเราเลือกไอ้ตัวนี้นะครับ เราก็จะตั้งในเรื่องของ ไอ เอส โอ ได้ละเอียดมากขึ้นนะครับ ต่อมา Extend นะครับ ไอ เอส โอ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย กล้อง G เก้า เนี่ย ไอ เอส โอ ต่ำสุดของมันเนี่ย มันจะได้อยู่ที่ สองร้อย นะครับ แล้วก็สูงสุดของมันจะอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับ ถ้าเราเปิดช่วง ไอ เอส โอ เพิ่มนะครับ เราจะได้เรียกว่าเพิ่มความกว้างของ ไอ เอส โอ นะครับ ตอนนี้ผมตั้งเป็น เอส แอล จี อยู่ ผมจะเลือกเป็นตึ๊ดๆๆผมขออนุญาตปรับนิดนึงเนาะ จะได้เห็นนะครับว่า ไอ เอส โอ ตัวนี้มันต่ำสุดมันได้ สี่ร้อย เพราะว่าผมดี ผมตั้งค่าสีเป็น เอส แอล จี ปุ่มไหนดีเนาะ ปุ่มแบบถนัดถนัด อ่ะโอเค ผมเปลี่ยน ผมตั้ง shortcut นะครับ จะได้เร็ว อ่า Photo Style ผมเปลี่ยนเป็นอื่นดูสิ อ่า ที่ทำอย่างนี้ครับ จะได้ให้เพื่อนๆดูแบบละเอียดนะครับ ไอ เอส โอ เห็นไหม ได้หนึ่งร้อยละ ซึ่งปกติเราได้เท่าไหร่ครับ สองร้อย ถูกไหม เห็นไหมครับ อืม อาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นรายละเอียดว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเวลาเราตั้งมันเป็นลักษณะไหนนะครับ ต่อมานะครับ หัวข้อ Exposure Offset Adjust นะครับ นะครับ ในไอ้ตัวนี้คือการตั้ง ระบบวัดแสงให้ละเอียดมากขึ้นนะครับ ระบบวัดแสงผมเคยพูดไปแล้วนะครับ คือตัวเนี้ยเนี่ยครับ มีตั้งแต่นะครับ เฉลี่ยใช่ไหมครับ หนักกลาง spot และตัวนี้เป็นตัวใหม่ครับที่เป็น Highlight Weight นะครับ ผมเลือกเป็น Highlight Weight แล้วกัน แล้วผมกดเข้าเมนูนะครับ ผมจะไปตั้งไอตัว Highlight Weight เพิ่มดูสิ บวก เพิ่มในเรื่องของส่วนที่เป็นไฮไลท์ให้มันสว่างขึ้น ดูจากวิดีโอนะครับ สักครู่ อ่า ส่วนที่เป็นไฮไลท์จะมีความสว่างมากขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นเป็นหนึ่ง stop แต่ถ้าสมมติว่าผมปรับไปทางด้านลบ ที่ทำให้ดูครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับ จะได้เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนะครับ ส่วนที่ไฮไลท์มันก็จะลดลงนะครับ ตั้งกลับเป็นค่าเดิม อันนี้ต้องลองเล่นนะครับ จะได้เห็นแบบเห็นกันแบบจริงๆไปเลยนะครับ อันนี้ไฮไลท์ของวิดีโอนี้มันอาจจะน้อยนะครับ เลยไม่เห็นความแตกต่างแบบชัดเจนนะครับ ต่อมานะครับ Exposure Compose Reset เพื่อนๆเคยเจอไหมครับ สมมติว่าเราอยู่ในโหมด A แล้วเราชดเชยแสงบวกไว้ แล้วเผอิญว่าไปเปลี่ยนมุมการถ่ายภาพนะครับ เราปิดกล้องอยู่นะ แล้วเปิดมากล้องมันยังชดเชยแสงค่าเดิมอยู่ ถ้าเราเลือกตัวนี้เป็น on นะครับ ทุกครั้งที่เราชดเชยแสงทิ้งไว้ แล้วเราปิดเครื่อง ถ้าเราเปิดเครื่องกลับมาใช้งาน มันจะรีเซ็ตเป็นค่าศูนย์นะครับ ถ้าเรา on ไว้เนาะ ต่อมา เอ เอฟ และแล้วก็ เอ อี Lock นะครับ เรากดเข้าไปดูซิข้างใน มีให้เลือกเยอะแยะเลยครับ ไอ้ปุ่มด้านนอกครับที่เขียนว่า เอ เอฟ แล้วก็ เอ อี Lock อะครับ เราสามารถเลือกได้ให้มันเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น เลือกเป็น เอ อี Lock นะ เอ เอฟ Lock อย่างเดียว หรือทั้งสองอย่างเลย ทั้ง เอ เอฟ แล้วก็ เอ อี หรือจะตั้งเป็น เอ เอฟ on ก็ได้ ส่วนส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ เอ เอฟ on ที่เป็นแบบว่าระยะใกล้ แล้วก็ระยะไกลนะครับ แบบ near แล้วก็แบบ far นะครับ ผมเลือกเป็น เอ อี แล้วกันนะครับ ต่อมา เอ เอฟ เอ อี Lock ให้เป็น Hold นะครับ ถ้าสมมติว่าเราเลือก on นะ เราเลือก on เมื่อสักครู่เราเลือกระบบวัดแสงเป็นเฉพาะอ่าเป็นไฮไลท์อยู่ใช่ไหมครับ อันนี้มันเป็น manual อยู่ ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นโหมด A เพื่อให้ล็อกค่าแสงได้ ดูนะครับ ถ้าผมกด เอ อี Lock กดครั้งหนึ่ง ถ้าเราเลือกเป็น Hold นะครับ สังเกตไหมมันจะขึ้นคำว่า เอ อี แอล นะครับ บริเวณสัญลักษณ์วัดแสงนะครับ ถ้ากดหนึ่งครั้งนะครับ กดปุ่ม เอ อี Lock ข้างนอกนะครับหนึ่งครั้งก็จะเป็นการยกเลิกไปนะครับ เหตุเพราะว่าเราตั้ง เอ เอฟ เอ อี Lock เป็น Hold นะครับ มันก็จะสะดวกเวลาเราล็อกค่าแสงเนาะ ต่อมา Shutter เอ เอฟ นะครับ Shutter เอ เอฟ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวการเลือกปุ่ม Shutter เป็น Lock Focus นะครับ ก็เลือก On ไปเถอะนะครับ ต่อมา เอ เอฟ Press Release ถ้าเราเลือกเป็น On นะครับ สังเกตนะครับว่าถ้าเลือกเป็น On เนาะ ผมเลือกจุดโฟกัส เนี่ยมันกด Record วิดีโอเลยเห็นปะ มันยังไม่ดัง มัน มันไม่มีกรอบสีเขียวตรงจุด จุดโฟกัสเลยเห็นปะ ไม่มีนะครับ ผมกด Display นิดนึงเนาะ เส้นตัวนี้จะได้หายไป อ่า กดหยุดนิดนึง ดีนะ วิดีโอไม่ตัด <laughs> ไม่งั้นผมต้องไปบันทึกใหม่ อ่ะกดปึ๊บ ถ้าผม off ถ้าผม off นะครับ ผมกดชัตเตอร์ค้างไว้ครึ่งนึงนะครับ มันจะเป็นกรอบสีเขียวๆเห็นปะ โดยชัตเตอร์ของตัว G เก้า นั้นเบา ผมกลัวมันจะบันทึก เห็นไหม เห็นกรอบสีเขียวๆไหมครับ อันเนี้ยถ้าเราเลือกเป็น off เนี่ย แสดงว่าถ้าเราล็อกโฟกัส มันก็จะโชว์กรอบสีเขียวให้เรามั่นใจว่า เฮ้ย เราโฟกัสไอตัววัตถุตัวนี้นะ นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับสำหรับ อี พี หก เนี่ย ผมขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อยู่ตอนนี้เราจะค้างอยู่ในโหมดของตัวโฟกัส เห็นไหม สีฟ้าๆนะครับ มันเลยจากตัวที่มันเป็น exposure มาแล้ว exposure คือตัวนี้ สุดแค่ตัวนี้ พอโฟกัสจะเริ่มจากตัว เอ เอฟ แล้วนะครับ ก็ขอจบ อี พี หก ไว้ที่หน้าที่หนึ่งทับเจ็ดนะครับ ในโหมด Custom นะครับ ตั้งค่า Custom เดี๋ยวผมจะมาทำ อี พี เจ็ด นะครับ ให้ชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ